เชิญพี่ๆ staff ทุกๆท่านด้วยนะครับ
บ๊อบ บ๊อบ ฮะเกิดอะไรขึ้น
คือ โทษนะฮะ ตอนนี้เราเชิญศิลปินขึ้นมาหรือ อะไร เกิดอะไรขึ้น
คือแทนที่ผู้ชายจะแยกกันมายืนข้างผู้หญิงนี่คือผู้หญิงเขาแยกยืนข้างกันอย่างนี้เหรอ
อ๋อ เอ๊ะ อ่าผมให้พี่เกมช่วยเคลียร์ปัญหานี้แล้วกันผมผมเริ่มจะตามไม่ทันแล้วไม่รู้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ขยับมาอีกนิดนึงค่ะขยับมาอีกนิดนึง ขยับขยับมาทางนี้ขยับมา เอาเอาตามนี้เนาะเอาตามนี้เนาะ
เอาเอาเอาวันสุดท้ายแล้วเอาเอา
อ่ะ อ่ะเราขยับใกล้กันหน่อยนะคะก็มีทั้งศิลปินแล้วก็รวมถึงพี่ๆดีเจจาก
ครับ
Smart Get Feel Good นะคะวันนี้
ครับผม
ถ่ายรูปรวมกันแล้วก็รวมถึงพี่เกมด้วยนะคะหัวหน้างานของเราวันนี้
ใช่แล้วนะครับ
รับหลายหน้าที่มากเลย
ในงานครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับไม่มีเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับขอบคุณโซซีเครตครับเคล็ดลับสาวกรุงโซที่ต้องบอกต่อครับ
ขอบคุณนะคะโชลีสเต็มเซรั่มกันด้วยค่ะ
ขอบคุณ พี อาร์ โซไซตี้ ดอท เน็ต ด้วยนะครับเว็บไซต์บันเทิงนะครับขอบคุณ เอ ไอ เอส ครับขอบคุณโรงแรมเจริญโฮเทลนะครับบ้านหลังที่สองของคุณครับ
ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ True Fantasia แล้วก็ I am ค่ะรวมไปถึงสถานที่ของเราในวันนี้